สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะเด็กจิ๋วมีของเล่นที่เป็นการ์ตูนสุดรักของเด็กจิ๋วค่ะ นั่นก็คือทริมโดราเอมอนค่ะ ตอนที่เด็กจิ๋วชอบมากที่สุดก็คือชิซุเกะค่ะ
ชิซุเกะคืออะไรคะ
ชิซุเกะเป็นเพื่อนชิซุกะเหรอคะ ปีสุเกะปีสุเกะไม่ใช่ชิซุเกะสับสนปีสุเกะกับชิซุกะอะไรกลายเป็นชิซุเกะ
อ๋อ
เป็นไดโนเสาร์
แต่ที่เด็กจิ๋วหมายถึงไม่ใช่ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่เหรอคะ
มันอยู่ข้างในนี้ค่ะโดราเอมอนกระเป๋าหน้าท้องแบงออกมาเลยค่ะ
ล้วงค่ะล้วง
ไม่มีค่ะจริงๆตอนนี้มันอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะเปิดชวิงแล้วก็เทออกมาเลยค่ะ
อ้าว กระเป๋าวิเศษอยู่บนหัวขนมเหรอ อ๋ออะไร
อะไรอะคะมันคืออะไรอะคะ
อะลูก อะไรกันลูก
มันคือตัวต่อโดราเอมอนค่ะ ที่เด็กจิ๋วบอกว่าเป็นของสุดรักก็คือ เพราะว่าให้เวลาในการสะสมทั้งหมด10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วเหรอคะเจน่า
ใช่ค่ะ
น้องพิมอายุเท่าไหร่คะขอสัมภาษณ์
อายุเท่าไหร่คะ
6
6คงจะสงสัยว่าเราเอามาจากไหนเยอะแยะใช่ไหมคะนี่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราแค่ซื้อโจ๊กคนอร์มาจากเซเว่นหน้าปากซอยนะคะ
มีม้า หน้าเซเว่นไหมคะ
มีค่ะนะเซเว่นจะต้องมีหมาทุกสาขาเลยค่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดใครดูคลิปน้องพิมจะรู้น้องพิมเคยต่อไปแล้วแต่อันนั้นเป็นชุดอะไรคะเด็กๆมี12แบบใช่ไหมอันนี้
อาชีพค่ะ อันนี้ค่ะ
มันมีกี่แบบคะ
เป็นชุดอะไรคะ
ชุดตะลุยรอบโลกค่ะ
แต่อันนี้จะมีแค่8แบบตอนนี้เราได้ครบแล้วทั้ง8แบบ
เย้
เย้
เดี๋ยวเราจะมาลองต่อให้ดูในวันนี้เลยสะสมครบ ใครจะเอาอันไหนอะคะใครจะแกะ
แล้วพิมพ์ขอโอนายออกแล้วกันนะ
เอาไหนออก
เป็นไงคะ
โอ
ได้เลือกก่อน
โอ้ย
นาย
เฮ้ยอ้า
อุ้ยเจน่าได้เลือกก่อน
เทน่า
เฮ้ย เจน่าได้ญี่ปุ่น
เฮ้ย คุณแม่ได้อเมริกา
เจน่าได้ญี่ปุ่น
อเมริกาน้องพิมพ์ได้อะไรคะไหน
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสเคยไปไหมคะ
ไม่เคย
เคยค่ะคราวที่แล้วเราไปฝรั่งเศสไปเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสแต่อันนี้มันเป็น หอไอเฟลอยู่ที่ฝรั่งเศสเหมือนกันน้องพิมไม่เคยไปหอไอเฟลค่ะอ่ะต่อเลย แกะออกมาจากเอนี่ก่อน
โดเรมอนกับไจแอนแล้วก็ชิซุกะ ไปเที่ยวภูเขาอะไรนะภูเขาดูเลโฟเหรอ
หอไอเฟล
หอไอเฟล
อ๋อ
ค่ะ
หอไอเฟล
พวกเขาดู
ภูเขาอะไรดูเดฟลูกโอ้ยตายแล้วคุณ Prim
เคยไปจริงเปล่าเนี่ย
เคยไปฝรั่งเศสแต่ Prim ไม่เคยไปหอไอเฟลที่เราไปฝรั่งเศสเราไปภูเขามองบลัง
อ๋อ
หอไอเฟลเนี่ยอยู่ที่กรุงปารีสอเมริกาก็จะมีหลายเมืองหลายรัฐใช่ไหมคะลูกเด็กๆ
รู้หมดเลย ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารัฐที่มีเทพีเสรีภาพเนี่ยเมืองที่มีเทพีเสรีภาพคืออะไรคะ
มาเสียบแน่นๆ ไม่รู้
นิวยอร์กค่ะอยู่ที่นิวยอร์กอเมริกา
อ๋อเคย
ถนน
ค่ะ
เห็นบ่อยๆ
อะไรคะ
เคยเห็นบ่อยๆที่ไหน
ที่ข้างบนมัน น่าจะเป็น ร้านกาแฟนะ
ฮะ
หืม
ที่ไหนร้านกาแฟ
กาแฟสตาร์บัคเหรอลูกไม่ใช่มั้ง คุณแม่เป็นอังกฤษคุณแม่ได้อังกฤษ
จินน่าอยากได้อังกฤษอ่ะ
เจน่าอยากได้อังกฤษเหรอนี่ได้อังกฤษเนี่ยเพราะว่ามีรถเมล์สีแดงสองชั้นแบบนี้จะหมายถึงประเทศอังกฤษเหรอ
เจน่าเคยขึ้นชั้นสองด้วย ใช่
แล้วก็มีอันนี้นาฬิกาบิ๊กเบนใช่ไหมอยู่ที่อังกฤษ
ใช่
พิมพ์เคยไปอังกฤษค่ะ
เอ๊ะตอนไหนคะเนี่ย
ไม่เคยน้องไม่เคยไปลูก
แล้วค่ะ
เจน่าเสร็จสองอันแล้วเหรอ
เด็กจิ๋วเคยไปแช่ออนเซ็นกับป๊ามาค่ะก็ดูภูเขาไฟฟูจิไปด้วยแบบอาบน้ำก็ลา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 แบบเนี้ยสุดยอดเลยแม่
ไหนคะ ที่ไหนคะจำได้ไหมเมืองอะไรคะ
มาจากคุตตี้ละก้าเหรอ
เอ้ยคาวากุจิโกะค่ะ
ใกล้เคียงใกล้
มาคาบุติกุกะ
อิตาลีค่ะ
อิตาลีเคยไปไหมคะ เคยไปค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปเมืองนี้นี่คุณแม่จะบอกว่าอิตาลีเมืองนี้เนี่ยที่มีเรือกอนโดล่าคือเวนิส
เฮ้ย เดี๋ยวหน้าตาไม่คุ้นเลยค่ะ
ก็เราไม่ได้ไปเมืองนี้เลยแต่เราไปประเทศเหมือนเมืองไทยอย่างเงี้ยมีหลายจังหวัดใช่ไหมอิตาลีก็จะมีหลายเมืองที่อันนี้เป็นเรียกว่าหอเอนปิซ่า
ก็ไข่พิซซ่าเหรอคะ
ไม่ใช่ลูกหอเอนปิซ่าแปลว่า
แปลว่า
นี่เด็กๆรู้ไหมมันคือเป็นตึกอ่ะเป็นตึกใช่ไหมแล้วมันเอียงแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นได้ไม่ล้ม
แล้วมันเอียง จีน่าเคยเห็น
ล่ะเคยเห็นที่ไหนเคยไปมั้ยหรอ
เปล่าเคยเห็นในทีวีอะไรเงี้ย
ในสารคดีอะไรใช่ไหมคะแย่แล้วค่ะเขาต่อกันในความรับผิดชอบว่าต่อกันเสร็จมาแล้วพิมพ์ต่อเสร็จอันเดียวเองก็เลยตั้งสองอันนี้ประเทศ
อันนี้สวยยังไง
จีนจีนจีน
จีนลูกจีนอันนี้มีกำแพงเมือง
จีน
อันนี้ประเท
จีน
อันนี้
ศ
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไรคะ
ประเทศอะไร อันนี้จีนใช่ไหมอันนี้
เหมือนจะเป็นอะไรอะ
ไหนมาคุณแม่ช่วยดู
อันนี้ประเทศอะไรอะ
เม็กซิโกเม็กซิโก
สเปนลูกสเปนมีวัวกระทิงแปลว่าสเปนต่อตามนี้เลยนะประเทศจีนก็มีกำแพงเมืองจีน
อ้าวสเปนเหรอ เอ๊ะ
แล้วเคมเคยไปประเทศจีนไหม
เคยแต่ว่ายังไม่เคยไปปักกิ่งค่ะกำแพงเมืองจีนอยู่ปักกิ่งแม่เคยไปหลายเมืองแบบจิ๋วใจโกหวงหลงมีแต่ธรรมชาติ
จิ๋ว
ฮะ
จิ๋ว
ฮะ
จิ๋วไง
จิ๋ว
ไม่ใช่จิ๋วจิ๋วใจโก
เออนั่นน่ะต้นกำเนิดของเด็กจิ๋ว
อ๋อ
ไปจิ๋วใจโก
ต้นกำเนิดของเด็กจิ๋ว
แม่เคยไปเชงกรีล่าด้วยแม่ไปแต่เมืองชนบทชนบทธรรมชาติสวยๆทั้งนั้นน่ะ นี่ดีมากเลยนะคะเนี่ยที่แถมของเล่นมาเพราะว่า มันยังไงเราก็ซื้อมากินเป็นอาหารเช้าได้อยู่แล้วใช่ไหมจาน่าชอบมากเลยใช่ไหมอร่อย
จะบอกให้คนที่ชอบมากที่สุดเลยนะเฮียอรุณเลยชอบรสปลามาก
เฮโลชอบใช่ไหม
เจน่าก็ชอบ
เจน่าชอบรสอะไรคะ
ชอบรสปลาเหมือนกันค่ะ
น้องพิมพ์ชอบรสอะไรคะ รสอะไรไม่รู้หรอกคุณแม่ทำให้กินรสหมูค่ะ
ทำอะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ
ทำไมมันใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
คุณลูกที่ไม่ชอบกินอาหารเช้าใช่ไหมก็มีของเล่นให้ด้วยแล้วก็กินอาหารเช้า
นั้นถูกแล้ว
ซุบซิบอะไรกันกันเนี่ยเด็ก
นี่ค่ะครบแล้ว8ประเทศค่ะแรกนะคะคือสเปนค่ะโนบิตะก็กำลัง วิ่งหนีวัวกระทิงอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็โดเรมอนหยิบของวิเศษออกมาช่วยต่อไปญี่ปุ่น
จีนค่ะ
จีน
จีน
มีกำแพงเมืองจ
มีกำแพงเมืองจีนแล้วก็มีหอวัง
ีน
ขอว่าง <laughs> นี่มันโรงเรียนเหรอ
หอวัง
ต่อไปนะก็คืออารุณิโต
อเมริกาค่ะ
อเมริกาค่ะ
อเมริกา
นี่ตั้งชื่อใหม่
อ๋อนี่มุกเหรอคะเนี่ย
ตั้งชื่อให้ทุกประเทศเลย
อ เมริกานิวยอร์กค่ะ
เทพีสารพัดลาก่อน
เสรีภาพค่ะ
เสรีภาพไม่ใช่สารภาพค่ะ
เทพีเสรีภาพไม่ใช่สารพัด
เทพีเสรีภาพลาก่อน
กินไอติมโอเค
ฝรั่งเศสนี่นะ
ฝรั่งเศสก็จะมีหอไอเฟลกับ
อตุกับพดี
ประตู
ประตู
ชัยภาษาฝรั่งเศสพูดแบบพูดภาษาฝรั่งเศสเป็นไหมคะ
อีเสียงตุ่งกั้งชี่
ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
อีชี
บองชูบองชู
ไปซื้อบังมาเช่หน้าโรงเรียนกันไหม
Bon marché ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสอ่ะถูกต้องถูกต้องใช่
เหรอ
Bon marché ก็ตลาดไงอิตาลีค่
นี่ค่ะ
อีกแล้ว
ะ แม่จะเล่าให้ฟังหนูไม่รู้จักใช่ไหม โนบิตะกับโดเรมี่นั่งเรือกอนโดล่าจะอยู่ที่เมืองเวนิสและอันนี้หอเอ็นพิซซ่าก็อยู่ที่เมืองพิซซ่าค่ะไม่ใช่พิซซ่านะพิซซ่าค่ะในอังกฤษมีสัญลักษณ์เป็น
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
เออ
ก็ใช่นะก็ใช่นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นรถเมล์สองชั้นสีแดงใช่ไหมคะ
ก็ใช่ก็ใช่นะ ค่ะแล้วก็หอนาฬิกาบิ๊กเบน
บิ๊กเบน
มันคือประเทศไทย
ก่อนนะ
คืออะไรคะเนี่ย
เรือที่ปกติตามโฆษณาเรือเนี้ยมันจะหันหน้ามามีสองลำเหมือนมันเป็นสีทองทองอ่ะ
อ๋อน้องพิมพ์เขาหมายถึง
ในโฆษณา
น้องพิมพ์เขาหมายถึงข่าวในพระราชสำนักค่ะ
เหรอ
เวลาที่มาเขาจะมีเรืออย่างเงี้ยมาเป็นลำ
อ๋อ <laughs> ดูใน
เป็นสองลำ
ๆเขาหมายถึง
ทีวี
ตั้ง
ข่าวในพระราชสำนัก
เขาเรียกว่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทองคำเป็นเรือที่สำหรับให้ในหลวงนั่งรู้ไหมคะ แล้วก็อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้อะไรคะ
ฮัลโหลอันนี้อะไรคะ
เคยนั่งไหมคะน้องพิมพ์เคยนั่งไหมคะ
อันนี้เคยนั่งยัง
เคยนั่งไหมคะ
รถตุ๊กตุ๊กตะกิมหนูคือติ๊กจอกส่วนตุ๊กโตคือตุ๊กแก ต่อมาจนแกตุ๊กตุ๊กแกคือตุ๊กโต
คือว่าไอเพลงเหล่านี้ได้มาจากห้อง3/8ทั้งนั้นเลยอะตกโตอะไร
เพลงอะไร จริงเหรอ
เพลงตุ๊กโตตุ๊กโตตุ๊กตุ๊กตุ๊กโตตุ๊กโต
เนี่ยแม่งงมากอะ เหลืออีกประเทศสุดท้ายจบแล้วค่ะที่พวกเราชอบม
แล้วสุดท้าย
ญี่ปุ่น
าก
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมีอะไรดีคะ
ชิซุกะ
ไม่ใช่
ภูเขาไฟฟูจิ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาน้ำแดงราดแล้วก็เอาป๊อกกี้เสียบเสียบเสียบเหมือนที่นั่นแล้วก็เอาเชอรี่แปะข้างบนเหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะ
ฮะ
ใครอยากได้ตัวต่อแบบเด็กจิ๋วนะคะไปซื้อมาเลยค่ะชินโดราเอมอนนี่ค่ะ
ซื้อโดราเอมอนเหรอคะ
แพลวไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดซื้อโดราเอมอนนี่มันไม่แถมนะคะ
มันมาตัวเปล่าๆค่ะที่เราซื้อมา
โจ๊กขนอนี่
เราต้องซื้อโจ๊กคนอ
ซื้อคานอ
โอเคลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe
อะไรลูกทำอะไร
กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะ นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่ 2 ช่องเด็กจิ๋ว and ดรกรนะคะช่องที่ 3 ค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่ 4 ค่ะ Small World นะคะ มีทั้ง 4 ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย